พอใส่หมูเอ่อใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วนะครับเราก็ทำการคละเคล้า
หมดแล้วนะฮะ
คละเคล้า อีกครั้งหนึ่งนะครับจนหมูสับกับน้ำมันหอยกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ตอนนี้หมูสับกับน้ำมันหอยกลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว
นี่เรียกตลาดอะไร ตลาดอะไร
เอาละ ขั้นตอนต่อไปนะครับ
ตลาดสด อ๋อ
ขั้นตอนต่อไป
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสดราชพัสดุมณฑนา
อันนี้เป็นขั้นตอนสำคัญมากๆเลยครับ
จังหวัดน่านนะฮะ
เราใช้
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดน่านนะครับ อ่าอันนี้เป็นผงปรุงรสรสปลาร้านัวนะฮะ
เราใช้ผงปรุงรสรสปลาร้านัวนะฮะใส่ลงไปนะครับ
เป็นผงปรุงรสรสปลาร้านัวนะครับ
ซองละสิบสองบาทนะครับ เราใช้ผงปรุงรสรสปลาร้านัว
ใช้ปรุงในอาหารที่ใส่ปลาร้าทุกชนิดเลยนะครับ
ซองละสิบสองบาทใส่ลงไปประมาณสองช้อนนะครับ
เอ่อวันนี้เรามาออกบูธนะฮะมาจัดการทำชงชิมนะครับให้กับ
ถ้าเป็นช้อนใหญ่ก็ประมาณ ช้อนหนึ่งนะฮะ
ผู้บริโภคได้ชิมนะฮะ
นี่นะครับเราใส่ผงปรุงรสรสปลาร้านัวลงไปในหมูสับแล้วนะครับ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วเราก็จะทำการคละเคล้า คละเคล้า อีกรอบหนึ่งนะฮะจนหมูสับแล้วก็ผงปรุงรสรสปลาร้านัว ซองสีส้มกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวเราจะตักให้ท่านได้ชิมนะ
ตอน
ให้ท่านได้ชิมนะฮะลองดูว่าหมูปลาร้าทรงเครื่องเป็นยังไงครับรสชาติเป็นยังไงนะฮะ
เดี๋ยวมาลองทานกันดูนะครับ เอาละ หลังจากที่เราคละเคล้าเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป
น้องเป็นคนทางนี้ป่ะ
หมดยัง
พูดได้ไหมพูดสำเนียงเนี่ย
เอาไม่เกี่ยวนะคนละเครื่องปรุงกันเนอะ
ร้องเพลงอย่างเดียว
เอาละตอนนี้ก็ เตรียมเสร็จนะครับหนู เตรียมเสร็จแล้วแล้วก็โรยต้นหอมไปหน่อยนึงนะฮะต้นหอมนะฮะโรยไปนิดนึงนะครับเอาละ
อ่าที่นี่จังหวัดน่านนะฮะโอ้เมื่อสักครู่นี้ก็ฝนตกนะครับฝนตกปรอยๆนะฮะ
จากนั้นก็คละเคล้า คละเคล้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็เราก็จะยกลงจากเตาแล้วนะครับ
ผู้บริโภคให้ความสนใจนะส่วนใหญ่แล้วจะยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ
เสร็จแล้วเราก็จะนำหมูสับใส่ไปในภาชนะ
ยังไม่เคยเห็นนะฮะ
นะครับ เป็นกระมังหรือเป็นชามก็ได้
เฮ้ยออกหวยนะฮะใส่ภาชนะทรงกลมทึบแสงหรือเปล่า
ทึบแสงด้วย
ทึบแสงด้วยนะฮะ
ใส่ลงไปแล้วนะฮะ เอาละเดี๋ยวเราจะเรามีข้าวสวยร้อนๆด้วยนะฮะเราจะตักหมูสับ ปลาร้าทรงเครื่องที่เราโรยผงปรุงรสรสปลาร้านัวลงไปเนี่ยนะฮะ โปะลงไปในข้าวสวยร้อนๆแล้วก็แจกให้กับทุกท่านได้ลองทานกันดูนะฮะ ท่านไม่ต้องมีอะไรมานะท่านเดินมาอย่างเดียวเลยเรามีช้อนมีถ้วยให้เรียบร้อยเลยนะฮะลองเอาไปทานดู
อ่านี่เป็นสภาพ ตลาดราชพัสดุนะฮะ จังหวัดน่านนะฮะ
ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ
ตลาดนี้อยู่ที่จังหวัดน่านเราก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับจังหวัดน่านนะฮะ
รสชาติเป็นอย่างไรที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ ทานกันดูฮะแล้วท่านก็สามารถที่จะ
โอ้พ่อค้าแม่ค้ายิ้มหวานซะด้วยนะฮะ
นำไปทำอาหารที่บ้านได้ไม่ว่าจะเป็นหมูสับไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดนะฮะ
ส่วนใหญ่เราจะทานปลาร้ากันได้นะครับทานปลาร้ากันได้แต่ว่าพอเห็นสินค้าเราก็
หากท่านจะโรยผงปรุงรสของเราลงไปในข้าวผัดก็ทำตามขั้นตอนของท่านทุกอย่าง
งงนะฮะงงโอ้ปลาร้าใส่ซองหรือไงฮะ
เพียงแต่ท่านไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่ผงชูรสเพียงแต่โรยผงปรุงรสของเราใส่ลงไป
อ่านี่เป็นบรรยากาศ
ข้าวผัดของท่านก็จะอร่อยอร่อย
รอบๆเลยนะฮะ
แล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นต้มตำยำทอด
รอบๆอ่าบูธที่เราทำงานชงชิมนะครับ
อ่า อ่าห้าซองแถมหนึ่งซองฮะห้าซองหกสิบบาทอ่ะทางนี้ห้าซองครับทางด้านนี้ห้าซองนะครับ อ่ะเดี๋ยวคุณพี่ลองทานดูเลยครับประเดิมเป็นคนแรกเลยก็แล้วกันดู อ่ะลองทานดูครับว่าเป็นอย่างไรบ้างลองทานดูครับ
อ่าตอนนี้นะฮะ
อ่าลองชิมดูเอาไปอีกถ้วยหนึ่งก็ได้ฮะเอาไปอีกถ้วยหนึ่งครับ ซื้อห้าซองแถมฟรีหนึ่งซองนะฮะ ห้าซองหกสิบบาทแถมฟรีหนึ่งซองนะครับ
พี่เดี๋ยวลองเข้าไปชิมดูได้นะเดี๋ยวเราจะทำเป็นอ่อมทางเหนือเขาเรียกอะไรล่ะฮะ
ขอกราบเรียนเชิญได้เลยนะครับสำหรับบรรดา
อ่อมเหมือนกันที่ว่าใส่
คุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ
ผักชีลาวใส่ชะอมใส่เห็ด
บรรดา ท่านที่สนใจบรรดาท่านที่ชอบทำอาหาร
ใช่ไหมฮะอ่าเดี๋ยวเราจะลองทำให้ชิมนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง
นะครับ นี่คือเคล็ดลับของความอร่อยนะฮะ
คือสินค้าเป็นผงปรุงรสนะครับไม่ได้ใช้แทนปลาร้าใช้ปรุงในอาหารที่ใส่ปลาร้า
ท่านที่ยังไม่ได้ลองทานลองทานดูครับ ทานดูก่อนอร่อยแล้วค่อยค่อยซื้อกันไปนะฮะ
ใช้คู่กันกับปลาร้า อ่าแม่แม่ทานปลาร้าได้ไหมฮะอ๋อทานได้อยู่นะครับ
อาเชิญเลยครับ มารับไปคนละถ้วยละถ้วยเลยนะครับ เราทำกันแบบง่ายๆนะฮะทำกันแบบง่ายๆซองละสิบสองบาททางด้านนี้หนึ่งซองนะฮะคะแนนหนึ่งซองนะครับ
อ่าลองชิมดูนะครับลองชิมดูนะครับลองชิมดูนะฮะ อ่าคุณแม่ลองไปชิมนะครับลองไปชิมดูนะฮะ
ซองละสิบสองบาทนะฮะ วันนี้ซื้อห้าซองหกสิบบาทแถมฟรีอีกหนึ่งซองนะครับอ่ะเชิญได้เลยนะครับเอาเอาแต่ด้านนี้หนึ่งซองฮะให้พี่อีกหนึ่งซองนะฮะ หนึ่งนะครับอาศัยถุงด้วยนะฮะเชิญได้เลยครับเชิญได้เลยนะครับ
อ่ายายยายลองชิมดูนะครับ
เชิญได้เลยนะฮะวันนี้วันเดียวที่เราจะจำหน่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีทำอ่อมด้วยไม่ได้เอาช้อนเหรอฮะช้อน
ห้าซองหกสิบบาทแถมฟรีหนึ่งซองนะครับขอกราบเรียนเชิญได้เลยนะครับท่านที่ยังไม่ได้ทานข้าวหมูสับปลาร้าทรงเครื่องก็แวะมาทานได้เลยวันนี้เราแจกฟรีนะครับแจกฟรีให้กับพี่น้องทุกท่านที่อยู่ในตลาด
อ๋อ อ่า ลองเลยครับลองเลยครับ
ราชพัสดุแห่งนี้นะครับอขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับอ่า
อันนี้ต้องบอกว่าสำหรับท่านที่ทานปลาร้าได้นะฮะ
อ่ามามาเลยครับมาเลยครับมารับไปคนละถ้วยอ่าทางด้านนี้หนึ่งถ้วยครับด้านหลังหนึ่งถ้วย
สำหรับท่านที่ทานปลาร้าได้นะครับ
อ่าทางด้านนี้อีกหนึ่งถ้วยนะครับอ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับท่านที่ทานไปแล้วต้องการที่จะนำไปทำอาหารที่บ้านได้
โอ้โหใช่ คุณทิพย์
เอาไปทำที่บ้านได้เลยนะครับเพียงแต่ต้องโรยผงปรุงรสของเราลงไป
ผมไปตลาดเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดก่อน